สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม พบกับผมนะครับอาจารย์ออสรถไถซิ่งนะครับผม วันนี้จะ พามาดูนี่ครับน้ำท่วม อุทกภัยครับ นี่นะครับผม
มามาถ่ายทีวีบ้านพี่
ฮะ ครับเนี่ย น้ำท่วมนะครับนี่นี่นี่บ้านหลังนี้แกขายข้าวสารนะครับเนี่ยน้ำท่วมแบบ
เออ แกเอาไม่ทันเลย
แกเก็บไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะพามาดูครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับผม
เดี๋ยวมาดูข้างหลังท่วมทีวียังยังล้มเลยดู
เนี่ยข้าวสารแกเนี่ย
มาเข้ามาถ่ายทีวี
แกเก็บมาเยอะเนี่ย เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เสียหายนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ นี่บ้านหลังนี้
เนี่ยนะครับ
ร้อนดี
ข้าวสารเนี่ยถ้าโดนน้ำเนี่ยมัน มันจะเสียเลยเนี่ยครับ
มันโดนไปแล้วข้างล่างล่างโดนไปแล้ว
เนี่ยครับผม ดูนะครับผม นี่เพิ่งเป็น แห่งศตวรรษเลย เพิ่งเคยเจอนะครับในหมู่บ้านผม นี่นะครับผม เนี่ยครับดูนะครับขนาดปิกอัพนะครับเนี่ย ขนาดปิกอัพนะครับเนี่ย ดูเอานะครับ ขนาดปิกอัพนะครับ ถ้าวันนี้มาอีกก็ ไม่เหลือแล้วครับ ขึ้นอีกถึง เกือบหัวเข่านู่นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เทศบาลเขาก็ยังไม่มาดู นะครับตอนนี้ก็ เร่งนั่นแหละครับผมให้เขาเอาแมคโคร มาขุดเพื่อเปิดช่องทางนะครับ เอาผู้ ผู้ใหญ่มาอยู่นี่ โอ้
ผู้ใหญ่ไป
เนี่ยครับนี่ฝนก็เริ่มลงลงเม็ดแล้วเนี่ยครับเนี่ยถ้าว่ามาหนักอีกก็จบข่าวนะครับ นี่นะครับ ท่วมหนักมากครับปีนี้ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูสาเหตุครับทำไมถึงท่วม นี่นะครับ ท่วมหนักนะครับ แบบนี้ก็ถือว่า
รถท่วมไหม
เนี่ยนะครับท่วมครับผมบ้านผมเข้าไปในบ้านนั่นน่ะ สวัสดีครับเจ๊ โอ้ยอย่าไปเลยออกไปสักหน่อยดีกว่าทำไมเสียเครื่องมันเสียเครื่อง
อะไรเนี่ยทำไม่เอาโทรศัพท์
นี่ครับ นี่นะครับนี่นี่จนต้องเปิดฝาเลยนะครับเนี่ยเพื่อให้ระบายน้ำให้เร็วขึ้น เนี่ยครับ ดูนะครับ ทีนี้ อ่า ปีนี้เสียหายเยอะอยู่ครับ
ว่าไม่ได้นอนหมดคืนหนึ่งดูน้ำ
ก็ ผมก็ลุกมันนี่ตั้งแต่สี่ให้ห้าทุ่มนู่นน่ะ หน้าไม่เข้าบ้านกันนี่เกินปะนี่
บ้านที่ได้ช่วยเข่ากับเข่านาของนาบ้านอ่ะ
ครับ
น้ำท่วมนะวางเอ้ยบ้านเองโฟด
นั่นเอง
<laughs> เองสูง
ไอ้เบนไอ้เบนมันไปจุกไอ้งูไว้
ใคร
ไอ้เบนไปจุกพ่อไว้ มันไปไหนก็สวนมันไง มันไปจุกพ่ออย่างเดียว
นะครับเดี๋ยวพามาดูสาเหตุ ที่ทำไมถึงน้ำ ยังท่วมและระบายออกช้า นะครับนี่ฝนมาอะไรอีกแล้วนะครับเนี่ย ถ้ามาแรงอย่างเมื่อคืนนี้ก็จบข่าวครับอาจถึงกับหัวเข่าเลยครับ นี่นะครับ ก็คือ อ่า การวางช่องระบายน้ำ ไม่ ได้ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก อ่า ไม่ได้ตีผังนะครับเหมือนผังวางแบบการ เดินน้ำ เสียออกจากหมู่บ้านนะครับ ทีนี้ มันก็ น้ำเสียออกจากหมู่บ้านก็ไปไม่ได้มันจะตัน นี่อย่างเนี้ยพี่ดูนะครับ
เทศบาลเข้ามาดูยังลูก
ไม่รู้นะครับ
โอ้ย
เพราะเห็นรถเอารถเอ้นั่นรถฉุกเฉินมาไม่ใช่เหรอ
ฉุกเฉินในรถโรงพยาบาลรถเทศบาลนี่
ครับ เนี่ยครับอันนู้นฝั่งนู้นก็จะสุดแค่แยกนะครับ อันนู้นก็จะสุดแค่แยกนะครับฝั่งนี้ก็จะสุดไปแค่เลยมอไซค์นะครับที่เห็นที่ขับไปนั่นนะครับ จะถึงแค่นั้นก็จะเป็นตัด เป็นตัดก็คือปล่อยน้ำทิ้งเลย แต่ทีเนี้ย จุดที่หักน้ำมาจากออกจากหมู่บ้านนะครับนี่ครับ หักเพื่อเข้าออกมาจากตรงนี้
มันไม่ค่อยไหลไหลน้อย
ครับผมแล้วก็ จะลงมาตรงนี้นะครับ
มันไหลน้อย
แล้วทีเนี้ย ร่องอยู่นั้นประมาณหนึ่งเมตรครับผมดูกับอันนี้นะครับแค่อ่าประมาณสามสิบเซน
แต่ตรงนี้ เออ
ยังไงก็ระบายไม่ทันครับผม
มันต้องเปิดตรงนี้
แล้วอีกอันหนึ่งก็ตรงนี้เข้ามาที่จริงแต่ก่อนนะครับตรงนี้มันจะเป็นท่อครับตอนนี้เข้ามาปิดไว้
ใช่ อืม
ทีนี้ก็ทางการระบายน้ำมันก็น้อยลงครับ ก็ทำให้ ในบ้านก็ ยังน้ำยังตึง อยู่ครับผม
หัวมดทุกหลังเลยนี่ตรงนี้
ครับ ครับผมก็ผมขอจบ วิดีโออยู่เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
แต่อยากให้เขา
subscribe ด้วยครับผม
อยากให้เขาอยากอยากให้เทศบาล